จักมือใดแล้วเดือนหาปีใหม่
โอ้
เดือนห้าปีใหม่
อืม
ปีปีใดปีใหม่ปีนี้บ่
เดือนเลย
ปีนี้แหละ
เต็นหาปีใหม่คตุภัยมาขอก่อนเช่นอะไร
เริ่มแล้วมีเงินก็
น่ะ
ฮะ
เรามีเงินแล้วเอาเราก่อนบ่
เอาแล้วเนาะ
อ้าวบัตรตู้มีได้ใช้เฮ็ดได้บัดนี้
สิบ่บ่ขาบ่
แล้วก็อยู่เนาะ
ปา
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
โถ
อ้าวแล้วมัน
จะเป็นบอกแบบเสีย
บ่มีเงินแล้วก็อยู่ให้
เราจะว่าจำเลย
คันไผมีเงินแล้วมันเอาผู้นั้น
นั่นน่ะ แม่น
ปาโถ
เอาแล้วมันก็มีบางมีเนาะ
เต็มที่แล้ว
หากตัวเพราะว่าให้รอ
อ่า
เจ้าสั่งมันมาขอมันก็มาแล้วเลยฮะ
อันเราเว้ากับตู้มีอันให้รอเป็นช่องปีโพ
อืม
บัด
มักแต่พ่อใหญ่มีหั่นแหละ
มักแต่มันยังมีเราพังนะกว่า
เดี๋ยวนี้เห็นมักแต่พ่อใหญ่มีผู้เดียว
บัดพ่อใหญ่มีมาเมื่อนั้นเพราะว่ามากพ่อใหญ่ตุภาย
แม่น
โอ
วัน้นั้นบอกให้เฮามาขอ ขอเป็นเนาะ
มักมักบ่ได้พ่อใหญ่มีแล้วหล่อแล้วว่าหรือว่าแนวใดฮะมักมักบ่ได้มักฮะ
ก็ลาแล้วลาวเนาะคนสูงเนาะคนละลาแล้ว
คนสูง
หล่อบ่
อืม
เออ
คนขาวเนาะ
โอ้
โอ้คนขาว
อันนี้ก็ลาคือกันหักใจแน่นบ่ฮอดกันเนาะ
บ่
จะแม่นบ่ฮอดเราอ่ะ
คือได้ยินข่าวตู้มีเล่าว่า โอ้ยว่า
เดี๋ยวละ
ผู้สาวนี่คือว่าให้รอดนแท้ว่าเป็นปีสองปีว่ะ
บ่
เออ
ลาวพาวใดเจ้าเว้าคักก็สิไปโทรสมันเนี่ยนี่
เออ
เราพาหยัง
พาวจากใดเจ้าเพราะว่ารอหลายรอไปไปสังเหิงแท้
ป้าพาไปใช้เนาะยันบริกันบ่เนาะฉลม
ฮะ
อ้าว
เตรียมเงินเตรียมช่างมาหากว่าเนาะ
มันมีแล้ววะมันจะว่าจากนั้นเนาะ
มันบ่แม่นเนาะตู้มันดนไปไม่ยังคือกันคันดนไปเด้อ
อือ มัน มันไปได้
อืม
เจ้าสารกระตาลายไปแย่ขับไปได้มันก็รู้มันเหิงอันนี้กันแล้วเจ้าเราเจ้าก็รู้เนาะ
อืม ปะหรือว่าคิดฮอดตู้เฮาบ่หรือว่าแนวใดเด้คิดว่าตู้ไปหาเงินแล้วโอ้ยยันว่าตู้มีเงินมาขอหมอ
ฮัลโหล
โอ้ยชูตุภายบ่ได้ดอกตุมีบ่มีเงินนะ
จ้า
อืมยังว่าแล้วลาวว่าตู้พายบ่มีเงินก็ย่าเนาะ
อ้าวจะมีเงินไว้ให้เอาออกให้เบิ่งจ้ะ
อ้าวก็บ่ออกแล้วเนาะ
ขอเด้อมื้อนี้เด้อ
ขอบอกว่าขอก็นอนเสียก่อนจะขอ
เฮ้ย
นอนเนาะ
นอนใช้
นอนเฮือนนั่นแหละ
บ่เคยนอน
มื้ออื่นก็ มื้ออื่นอีกอ่ะสิเป็นไปซะ
บ่เคยนอนเจ้าเห็นหยังนั่งอยู่
นั่งอยู่บ่
นั่งอยู่กลางคืนก็นั่งอยู่
เฮ็ดได้จังสิได้ติ
ให้ได้ได้จะได้
โอ้
โอ้ยนั่นนะ
ฟังว่าสงสารพ่อตู้เฮาทุกคนในตู้พายผู้สาวบ่มักก็ยังมาลมได้นี่ใด
อืม อ่าจะเม็นเนาะความ
เออ มาอ้อนอยู่เดียวนี่ฮะ
มาแย่งผู้สาว
อืม
เออ
มาแย่งหมู่แล้ว
มาแย่งผู้สาวตูมี
คันผู้สาว
อืม
มาแซงรถสิบล้อแซงสิบล้อ
อืม
เออคันว่าผู้สาวเอาผัวว่าค่ะสิมาซอยเพิ่นว่า
ภายได้จิตกเหวอะ
อืมช่วยทั้งแหละเราเนาะ
เออ ผู้สาวบ่ให้ซอยเป็นพันห้วยพันก็ยินดีตู้เฮาว่า จัดให้เลยว่า
จันทรุนละ
อืม
คนละวงบ่
บัตรตุภายเอาจะก็ซอยพันห้า
อืม
อืมออกกำไรได้
เออสิช่วยอยู่ดอกปัญหาหันมีดอก
อืม
เอาน้ำพญายมีค่ะ
อันนั้นบ่ได้มี
เอานำพญายมี พ่อใหญ่มีมีบ่
เออ มีแล้วว่าเรามีเนาะ
ปะ
เห็นเลยเฮือนล่ะ
จักได้บ่ได้เคยไปบ่เห็นเลยเนาะ
ก็บ่เมื่อน้ำเล่าแหน่เมื่อเบิ่งเนาะ
มาหานมือเราบ่ได้ชวนมือเนาะ
เราบ่ได้ชวนเมื่อนะ
ชวนเมื่อก็บ่หานมือไป
เอ้า
ว่าเราบ่ได้ชวน
หังเว้านะ
ชวนแล้วหักคอยบ่ได้มือ
เออ
บ่มีเมามือว่ะ
ขอชวนสิเมื่ออยู่บ่แมลงเมื่อเนาะ
มีเมาเมื่อแล้วนะเขาบ่มีเมาบ่เมื่อ
สิย้านหยัง
อืมย่าน
มีหมอมาใช่
คอยสิไปจะจะแผงเมื่อเลยบ่เฮงบ่ได้สิเมื่อ
อืม
อืม
รีบไปจารีบไปได้
อืมไปจ่อ
มาเจ้าบ่เลย
จัดการเราเลย
ไปจ่อไปจ้ะ
เจ้าผู้บ่าว
สาวแพงงั้นมา
อืมสิไปโทรสิลาวอะบ่นำว่าเมื่อเนาะก็สิไปถามลาวบ่ได้
อุ๊ย
บ่น้องเว้าซื่อ
ก็เฮ็ดเลย
เว้าเฉยๆ
ฮะว่าสิชื่อก็บ่ได้เขา
ๆโอ้ย
ไปเลยบ่ได้ฮะ
เขาไปรีได้ล่ะ
ยังบ่ทันมาเก็บกาแฟยังบ่เบิดตู้นี่เด้
แล้วมาก็
เขาไปเก็บกระเพนะเนี่ยเนี่ย
เว้า อ่า
เออ
โดย
เออไปเขาอีโมเนี่ย
บ่เขาไปก่อน
ใครมอมาเลย
ไปก่อน
ยัง
โมกันยัง
เคยโมว่าไกลแล้วประจักษ์เขาว่า
พวก
ไกลนะ
ไกลมาแล้ว
ใกล้แหละกระเพนะถามก่อนนี่
อืม
มาได้ไหน
อันนี้เขายังให้เล็มนะเขาเล็มกระเพอันนั้นน่ะมันเบิดแล้วสักขอชิมา
อืม
เล็มนะมันบ่พอได้เงินมื้อละเก้าโลสิบโลสิไปเฮ็ดไปสั่งเนาะ
อืม
อืม
กระเพหูดน่ะมันกระเพอันชุกในลานมันเบิดแล้วตัวกลางน่ะ
อืม
กับตัวกลางน่ะได้เงินในมือหนึ่งสามสี่แสนได้หรือเงินน่ะ
อืม
อันนี้ลังเทือกล้องน่ะยังบ่พอโลนะ
อืมพอดี
ตัวมันบ่สุกแล้วมันสุกน้ำลัง
พอดีกระเทิน
เรียกกระเทิน
อ่า
อาจจะว่า
คันเขาว่าไปเก็บกาแฟกับลาวพอดีแล้วเก็บกาแฟนำกันแล้วก็พอดี
มันเป็นคนงานเก่าแล้วเขาเล็ม
บ่เคยเก็บบ่เป็นเก็บกาแฟ
อืม เอา
อาชุไปว่าว่าอันญาติท่าที่มันบ่มีดอกของมือเนี่ย
ตู้พายก็สอนไปนำกันเลยก็ดี แล้วก็จะเป็นเออ
มันจะยากยังเป็นหน่วยเป็นหน่วยมันเนาะอืม
หัน อยู่ใกล้กันนี้ก็พูดใช้พร้อมกันพูดไปจับพูด
โหบกาแฟแล้วก็บ่โหดคนอีก
คอยได้ยินหันคอยแพงหันอีแพงอยู่เมื่อก่อน แล้วบางน้อยเขาว่า ใช้พุยใช้พุยหยังใช้พุยกาแฟ
ก็สิพูดกับเพกันนั่นแหละ
พูดกาแฟ
มันหลายอันนะเจ้า
เอ้า
เดี๋ยวนี้อันใด
เออฮะ
อืม
มันสิแล้วแล้ว มันสิเบิดแล้วนี่
อืม อืม
น้ำพลบ่ตกใส่ปุ๋ย
คอยได้ยินแม่เราเว้าแล้ว
มันมันบ่ได้ตายนะ
อืม
แม่เราว่าหาอีแพงหันบ่ได้สำคัญบางน้อยบ่อีแพงหันได้เจ็ดแปดล้านนี่แหละว่ะ
อืม
โห
อืม
เก้าล้านนี่แหละสิมา
หมดเท่านั้นนะไปดำเดือน
เออตัว
หาไส
หันเข้าบางน้อยหันได้ชาวปลายล้านว่ะ
อ่า
เออ เอา
คอยได้ยิน
แบบตู้เว้านี่แหละเขาเอาเป็นโลเด้
เอาเป็นโลนะ
บางเทื่อผู้ผู้ได้มือหนึ่งสี่ห้าแสนมันก็ได้แหละ
อืม ได้ยังไง
เออ
บ่ได้ยิน
เออ
อีแพงหันให้ว่าเจ้าบ่ไปแล้วคอยสิบ่ให้จะโทรคอยสิปิดเครื่องเอาไว้ปะ
อืม
จะคอยสิบ่เมื่อไกลเจ้า ชวนคอยไปเป็นคอยเป็นยากเนาะไปบ่ได้ไผสิอยู่ในเฮือนเฮาเนาะ
อืม
ครอบครัวเฮาเขาเป็นแม่เขาพ่อเขาเนาะ
เออ
แม่นเลย
เฮาบ่มีแม่บ่มีพ่อไผสิอยู่หลานก็เขาอยู่เฮือนเขาเนาะ
อืม
อืม
เฮาไปเทือนเฮาที่ก็จะว่าเจ้าบ่ไปว่ะคันไปก็ได้เงิน
อืม
ได้อีหลีเก็บกระเพได้เก็บกระเพนะ
ได้เงินทางใด เฮายากแล้วเฮาไปบ่ได้
อืม
เฮาไป
ตื่นมาเช้ามาแรงเอาเงินสบายอีหลี
อื้อ ปัดงัวตัวเดียวกับงัวเฮาเนาะไผสิเบิ่ง
เจ้าบ่จะเอามานี่กับคนนั้นเขาจดเป็นโลเป็นโลไปสื่อกันเนาะเขาเจ้าว่ายังบ่จะเอาเมื่อวานก็จ่ายให้ก็ได้มันบ่ได้ยากได้
อ๋อ อืม เขาบ่ต้มอีกแม่นบ่
โอ้ย เขาสิไปต้มมาช้างซ้ำนี่เนาะ
เออ
อ๋อ
คะแนนเขา
อ๋อ
เขาแห้งจากไห้มาแล้ว
โอ
เออ้
คนน่ะชวนไปชวนมาสวนหนึ่งมันเจ้าหนึ่งมันสี่หาสวนมันน่ามันสิสวนเดียวได้
โอ
เขาแพงนี่หม้ดรวมหันหาชวนไปได้เขานะ
โห
โอ้
หาจักสิอยู่บ้านใดหาสิอยู่เขตเดียวนี่แหละ
เขาว่า
เขตน่ะก็จักไผจะไปหาภายนอกจะนี่ปานชิโนก็บ่ปาน
อืม
อ้าวของบดคนบดเมืองเนาะ
แม่น
เมื่อก่อนน่ะอยู่บ้านน้องสัมพันธ์
เออ
ห่างแต่ปากซองไปก็แท็กซี่ก็รักหนทางยาก
บ่เคยไปบ่จัก
โอ้
เปาะด้านน้ำก็มามัดเลยเปาะเนาะ
หือเพิ่นสิไปหยังเพิ่นบ่ไป
ไปกับชาวแพงอะไปแล้ว
ฮะ
ไป
ค่อยไปเฮ็ดช้าง
เอาอีแพงดึงแล้วไป
ปันค่อยค่อยไป
เราเราสิเอาเมียแล้ว
อืม
อะไรบอกเอาอะไร
อืม
อ้าว
บ้านอะไร
ฮะอ้าว
มันโน่น
เลิกเอาเมียแล้วนะ อยู่เป็นโสด
ก็เจ้าเว้าเดี๋ยวนี้หั้นแหล้วอืมคะแนนอ่า
อย่างนั้น อ้าว เอาเมียก็เข้าชวนไปได้เมียนะเขาไม่ได้อยู่นะอืมชวนไปปิดน้ำกันเขาว่าเอาไปผัวแล้วแล้ว
โอ้
เอาไปผัว
ไม่ผัวละ
บ่ไป
เอาไปผัว
เมียเรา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 บ่ให้ไปเก็บกาแฟห
เอา
อะไร
นึงแล้วว่ะ
ไปผัว
บอกจักแล้วสิให้ชนกไหมว่าคอยเนาะ
เออ ให้สนุกแล้ว
อ่า
สบายแล้วเอาผัวฉัน
อืม
เจ้าก็บางมีก็สบายกันนั่นแหละ
หั่นเด้เอาตู้มีก็สบายกันตู้พายว่ะ
อ๋อดีสบายแหละสิเอาวันนี้
ฮะ เออ
ไปคนมันไปถอนมันกับค่ายสองคน
บ่
อืม
เอาตู้มีสิเมื่อนำตู้มีบ่
อ่ะเมื่อแล้วค่ะพอเมื่อแล้วเขาเขาพออืม
อยู่พุ่นอันใด คันตู้พายเพิ่นว่าบ่เมื่อชูเฮ็ดอันใดบ่เมื่อนำว่ะ
ก็คน
คันบ่มักแล้วแบบนี้บ่เนาะ
เออคนมามักแล้วเขาเว่าซื่อๆว่าใช่ซื่อๆ
เออ ก็ตู้มีว่าสิเมื่อนำว่ะ
เมื่อแล้วนะ
อืมจะว่าค่าอยู่หากระยาแล้วดอก
เออ เออ
ไปหมักมันเนาะ
พังเว้านี่ยังยืนยันคือเก่าบ่ตู้
อืมมันดีนะ
เออ
เจ้าก็บอกอึดผู้สาวเนาะเจ้าไปเนาะ
หักมา ไผ กับบ่อึดก็เอาละวะ
ป้าเอา เอายังคอยก็ เจ้าเลิกแล้วเนาะเจ้าบ่ได้มักคอยเนาะ
อื้อเอาหยังกันเลย
เลิกก็บ่ได้เลิกก็จะเว้าเองเนาะขอยบ่ได้เลิก
ตู้
พอเราจะเลิกเราไปหาเงินไป
ข่อยเจ้าเลิกกันแล้ว
ตู้
ว่าเราก็เลิก
ฮะ
เราว่าเจ้าได้เลิกแล้วว่ะ
บ่นะ
ฮะเจ้าบ่ได้เลิกบ่เออ
เราเว้าเองหาเฮามาซื่อๆ
คำว่าเลิกกามีไปสั่งให้ชื่อมากินเต้อันนี้ไม่ได้ชื่อมาเต้
โห ซื้อไปสั่ง
หาเงินกับ
นะเมื่อกี้นี่ก็ชื่อ
เท่า
ของกินของอยู่
กินอยู่
อื้อ
ปิ้งเกาะปิ้งไก่นะอันนี้คอยเป๊ะกินมาคอยไม่ยากฉัน
โอ้ยซื้อมาก็มันตายภาคเบื่อไก่ฮะ
คอยกิน
อืม
ในเจ็บเอเจ็บแอนพุ่นข้าวปุ้นพุ่นคอยกิน
สำหรับปิ้งไก่เขาใช้กระเทียมอีกปตาย่อยอีกบ่ดิ
อื้อ
นะ
ฮะ
เขาปอกข้าวปุ้นผมก็เชื่อมาเต้มีเงินเนาะ
อ้าว
อืม
ก็ได้ว่าเขาปุ่น เขามาขายคู่มือก็ซื้อกินกว่า
ไม่อยาก
ฮะ
อยากในตลาดให้เจะชื่อมา
ก็พอไปตลาดถึงมาได้นะ
อยากกระพุ่นผู้บ่าวบ่
อืม
เอ โอ้ยบ่ยากตู้เอ้ย
แล้วคนไปหาเงินเก่งเขาจะกิน
โลหนึง15,000นั่นปานได้เราสิกินเรากินบ่เบิดดอก เออ
ก็แล้วว่ายากสิช่าง
เออจับไอ้ก็เชื่อมาให้ไหนใครลูกก็เชื่อมาให้ไหน
อืม อืมไข่ลูกแน่
แล้วมากินข้าวลูก
เจ้าไปหาเงินนะเจ้าเขาสั่งเจ้าว่าไปหาเงินเขาบ่สั่ง
บ่ ไข่ลูกแน่แม่นบ่
แม่น
อ่าโถ่อย่ากินหลายแท้
พอไปได้ไปสายตื่นนอนมาก็ก็
อืม
ได้แล้วเนาะไปหาเก็บกาแฟได้ละสี่ห้าล้านเนาะได้ชาวล้านเนาะไปสิฮู้
มันก็ได้เลย มันบ่บ่มีดอกอันชาวล้านก็เจ้าก็จะเว่าไปซื่อๆนั่นเนาะ
อืม
ก็ซ้ำได้หั่นแหละ
ได้เท่าไหร่
ใช้ความมันสิบกว่ามื้อน่ะโคเกกะเพน่ะ
จะกินปันเด็กหน่อยเนาะไปช่างก็อยากกิน
อืม
คนตึกนักน้อยแล้วแบบนี้เนาะ
กิน
นี่นอกจากกันอยู่บ้านนี่
คนไปหาเงินเนาะจะกินนะบ้านเนาะ
ก็จะคักนอกเสียงเบิ่งจก
อืม
โอ้ยอย่าจับนะเสือเฮาขี้ลาย
อันนี้ จับในบ่ได้อีกนะ
บ่
ชัวจะมันใหญ่แต่เข้าได้ครับช่องคนโพ
บ่ จับเสื้อผู้บ่าวเก่าก็บ่ให้จับนี่เต็มที่แล้วเนาะนี่
พอดีแล้วมา
ตัวพายเขานำก็ยังได้เสือเจ้าฮะ
อ้าโถ่
ปะพอดีคอย
เก่งเนาะ
คอยหมักมาสิ
เพราะว่า
เสือปฐมทุยอยู่ว่างาม
เว่าลิพบ่าวน่าซื้อให้
คอยเองนะเจ้าเพราะว่าไม่ใช่
เว่าไปแล้ว
ก็ชื่อแล้วฮะแหละหักคอยเปลี่ยนคอยว่าว่าลิ้นว่าอยากเจ้า
อืม บ่ว่าบ่ได้ซื้อฮักซื้อแล้วเชื่อลาวจักว่าบ่ได้
ก็ว่าอยากแล้ว
อืม
เสื้อตู้มีซื้อให้
อืม
เออดีดีดี
โอ้
โอ
มันมาล้มคอย
แต่ว่าเสื้อตู้มีหันนุ่งบ่ได้ก็เลยเอาเสื้อตัวนั้นไปเปลี่ยนเสื้อผู้อื่นอีก
โอ
อืม้
เดี๋ยวนี้
ตูมีหันให้อยากให้ใช้เสื้อเชียนฮัดนะมันจะคือผู้สาว
มันเน่า
อืม
สำน้อย
อืม
เพิ่นปัดบ่มักมักแบบทุ่มทุยคือผู้เฒ่า
เพิ่น แม่นแหละเพิ่นสิให้ดูดี
เออ ดูดีใส่เชียนฮัดนะ
เออ
โอ้ยมันก็ติงมาได้แล้วเนาะมันขัดนี่วะบ่ได้บ่ได้เฮา
ผู้ช่างเต็งบ่
เอาเราอยากอยากให้แบบเซ็กซี่หั่นนะคือวัยรุ่นหั่นนะเออ
โอ้บ่แม่นพอรามเพิ่นเนาะ
ก็บ่เต็งบ่ได้
เอาเด้อเอาเด้อ
ขัดแล้วบ่ได้เฮา
เออ
เอามือได้อันเราสิมาขอฮะ
อึดอัด
เออ
ว่ามึงดู
กะมือใด
แล้วมา
จะให้รอเฮงมันสิ
ฮะ
พอแล้วเนาะ
ห้าง
เออ
จักมือได้แล้วเดือนหาปีใหม่
โอ้
เดือนห้าปีใหม่
อืม
ปีปีใดปีใหม่ปีนี้บ่
เดือนอะไร
ปีนี้ละ
เป็นหาพี่ใหม่คตูภัยมาขอก่อนเช่นอะไร
เริ่มแล้วมีเงินก็
นะ
ฮะ
เรามีเงินแล้วเอาเราก่อนบ่
เอาแล้วเนาะ
อ้าวบัดตู้มีได้ใช้เฮ็ดได้บัดนี้
สิมาบ่ขาบ่
แล้วก็อยู่เนาะ
ปา
มันต้องบ่ได้บ่ได้บ่ได้
โธ่
อ้าวแล้ว
จะเป็นบอกแบบสิ
บ่มีเงินแล้วก็อยู่เฮ็ด
เราจะว่าจำเลย
คันไผมีเงินแล้วแม่นเอาผู้นั้น
นั่นน่ะ แม่น
ปาโธ่
เอาแล้วมันก็มีบางมีเนาะ
เต็มที่แล้ว
หากตัวเพราะว่าให้รอ
อ่า
เจ้าสั่งมันมาขอมันก็มาเลยเลยฮะ
อันเราเว้ากับตู้มีอันให้รอเป็นช่องปีโพ
อืม
บัดตู้พายเพิ่นว่ามาขอโลดคันมีเงินว่ะ
แล้วว่าซื่อๆ
เออ
มาปีใหม่
โอ้
ตุมีหันปีใหม่มาโลด
เขาจะพัดเขาจะนัดกันแล้ว
โอ้ปีใหม่บ่
แม่น
อ่าเฮ็ดให้ได้ตู้บ่แค้นบ่บัดนี้
ก็บอกว่าก็บ่ได้แค่นเนาะเท่าปานนี้
เออ เออก็เบิ่งเบิ่งไปเนาะ
จักของเราแล้วเนาะ
เออแล้วเราได้ก็ดี
เออ
เฮาก็ซอยแหล้วเนาะ
อืม
ไปซื้อ
เจ้าก็บ่ได้สั่งบ่ได้เครียดดอกจะมาเล่นก็มา
ซื้อดอก อ๋อจะบ่ได้บ่ได้เครียดซ้ำเฮาได้ไปเครียดเนาะ
อืม
ฉะนั้นเจ้าใดฉันจะให้ภูมิพระเหตุพระสร้างเนาะ
ยินดีนำแม่นบ่
ยินดีนำ
เออ
อืม
เว้าแล้วให้ไปพร้อมพุ่นเห็นบ่
บ่แล้ว
เออ
มาสิรูปหลังให้
เอาล่ะ
ก็นั้นเจ้าได้แล้วครับ จังว่าให้เด้อ
ว่า อืม
พังสิบอก
เออบอกแล้ว
ให้เจ้านำเมื่อไปเบิ่งชีก่อนฐานะว่าเป็นสิพ่อกุ้มพ่อกลางกันบ่เนาะ
อืม
อันนี้บ่แม่นตะดองเว้าได้ขอเป็นตะดองเจ้าเด้อ
เออมาโดย
อืม
เบิ่งว่า โอ้เรากับพ่ออยู่พ่อกินว่าลูกเต้าเราเป็นแบบใดคำว่าอันนั้นคำซ้ำนี่ได้เว้าขออนุญาตคำลำมาสู่หรือว่าในใดคำมือเฮือนเขาคำเขามีลูกแล้วมันสิยาก
อืม อืม
เฮามาอยู่เนี่ยเฮามีชิดเนาะ
โดย
เฮาไปอยู่นำเขาเฮาบ่มีชิดไหน
แม่นอยู่ตุ
มา
อืมเพราะว่าเขาเชื่อเขาเชื่อว่าว่ามูลจักมูลเมียจักมูลลูกขมูลเราเองก็ฆ่าลูกอยู่ได้
โดย
มา
คำว่าเชื่อเมื่อแท้ให้เช่นให้บ่หลายเช่นให้ท่อหนึ่งบ่รู้ทองทอ มันจังได้ มันบ่คือผัวบ่าวเมียสาว
ต้อง
โดย
อ้าวบ่เช่นเฉพาะว่า อันนี้เว่าความขี้เดียจละอายเนาะเจ้าบ่เห็นผัวจะมาล่าล่าได้
โดย
มันมีได้เช่นอ้าวพอบ้านจัดจาคนนี้จะเช่นให้
ของว่าบ่มีลูกเต้านำเขาแฮ่งแล้วแหล้วเนาะ
มีเนี่ยเจ้ากับเจ้าก็แยกประเภท ตัวนี้เช่นให้เมียได้เขาบ่เช่นนี่บ่ได้หยังเขาบ่ให้แท้ๆได้
อืม แม่น
บ่ได้คิดว่าคือแต่บุหกบ่หันเอ้ยเรามาโคกโคคือเนี่ยเขาบ่เว้าได้
โดยโดย
กูมือนี่อืมจังว่ายากอยู่อันกูมือนี่ไผมันก็หัวแหลมหมดแหละลูกเต้าเขาก็หัวแหลมเขาบ่เห็นเออเจ้ายังเมื่อก็เมื่อเด้อเจ้าก็มาแต่กระโตเจ้าบ่แม่นว่าเห็นแล้วมักเอาโลด
แต่อยู่ในเฮือนก็ยังบ่อยู่แล้วคอย
ขี้ไล่ก็อย่าหยังก็อย่ามีลายเช่นลายสันว่าเช่นหยังเช่นให้เช่นหน้าเลยแหล้วเนาะ
อืม อืม
บ่ลายก็ท้อเรื่องเสีย
โดย
อืมเฮาก็พอได้เฮาอยู่บ่ได้บ่เห็นพวกก็จะคายก็คายมาแหล้วแม่นบ่
เป็นของเฮาแล้วแม่นบ่
เป็นของเฮาแหละอืมแต่ว่าที่ยังเป็นของผัวนะของลูกกับเจ้าละเช้าเด้มันบ่แม่นสีชมช้างเด้สีชมช้างก็หมู่เจ้าได้แม่นเนาะอืมอันนี้ย่านมือสุดมูลมือนี้อันนี้บ่แม่นว่าบ่ให้เอาบ่ได้บ่แห่งให้เจ้าได้
อืม
แฮ่งยินดีนำเนาะ
อืมแห่งยินดี
เออ
สิซอยอยู่ดอก
คันว่าเอาก็สิไปมาซอยอีกแม่นบ่
ก็ซอยอยู่ได้สิเป็นหยัง
คันยายเหี่ยวบ่ฮอดเด้ซะ
บ่ได้มาแล้วก็บ่ฮอด
บ่ได้มาเลยแม่นบ่เพิ่นเพิ่นจัดระวงก็
ก็ยังบ่ฮอดกันเอาผัว
เออ
ฮะ
ฮอดโลด
เออเพิ่นจัดระวงก็แฮ่งลี่พร้อมแล้วบัดนี้บ่ไปหาเลยแหละ
เขตนี่
อืม
แต่กี้ก็เป็นหยังสิบ่ฮอดกันเนาะ
อืม
แล้วก็มาอยู่แล้ว
โอ้ยผมมาพรแล้ว
มาเลยแล้วชอดแจ้งแล้ว
พอแนวที่บ้านนะคนนั้นอันนี้มันก็เป็นบ้านเดียวอีก
อืม สำบ้านเดียวเนาะ
น่า
ก็บ้านเดียวเลย
น่าลานคอยเชียร์กันแล้วชอดแจ้ง
อืม
อืมก็ซ้อนแล้ว
กับแม่ห่มหะนะ
อืม
อืมก็คอนแล้วเป็นอันประมุขอยู่นี่
อืม
อื
อืม
เขาแต่งเป็นศิลวัตก็เป็น
ม
อืม
อืม
คณะเขามีแต่แก้วดองสองสั้นไหนมาแม่นว่าผู้อื่นนะอันนี้คือกัน
แสดงว่าเที่ยวมาเรื่อยเนาะ
บาดตะ
มาเลยเลย
โอ้
ตะกี้หนูก็นั่นผู้ขึ้นนะ
วิชา
อ๋อ ของแนวมันของแนวไก่เที่ยวไปเที่ยวมาแล้วเนาะ
โอ้ยแฟลตมาใกล้ๆหั่นไดอันนี้เฮามางงนี่สิได้
อืม เออ
มันบ่ได้ไกลได้ฮอดเที่ยงอะนะ
เราขี่รถมาเลยเลยเหมาะนำ
อ๋อ
อืมว่าเฮาขี่รถคำก็ขึ้นข่อยย่างมันงอกมาหันรถเลยใกล้ๆก็จะ
กับเจ้า
โอ้
เออ
ไปได้โถไปแล้ว
ถ้าก็ผู้สาวแล้วนะ
ผู้สาวแล้ว
เออ
ค่อยไปมันนานวานนี้จะไปจะไปว่าว่าบ้านนอกมันโทรไป
อ้าวโทรแล้วก็จะจะเอาเลยเนาะ
โทรลินนำจะแพง จะแพงว่าหากะยาเว้าเด้ดิ
อืม
เราอยากนอนแล้วอะไม่ทราบว่าเป็นยังบ่มาจะมาบ่หันมาแล้วอยู่แต่ไม่เฒ่า
สอบสอบสอบ
โอ้
เขาได้ยินหมดเลย
เอา
ซื้อซื้อเลยได้นี่ก็เอาตัวนั้นคุณบ่แม่นน้อยได้นี่ก็ดีได้
อืม
อะไรเวลา
สองหมื่น
ช่องหมอน เจ้ามีเงินบ่เคย
น่ะ
ใช้แล้วเด้
อีกเงินน่ะ
ครับตัวนั้นตัวนั้นครับ
มาเมื่อนั้นให้ห้าสิบให้ห้าสิบพันเท่านั้นให้ชาวพัน
โอ้เฮ็ดอะไรดีเนาะตู้เนาะตู้อยากได้ยินข่าวดีเนาะ
อืม อืม
มือเพิ่น
ปาตัว
ออกรถนั่นแหละ
ฮะ
อืม
มือเพิ่นออกรถ
เอออยากได้ยินข่าวดีเด้อเนาะ
อ่าดีเด้อเด้แล้วก็เว้าคักเด้อเด้
เออ
ดีแล้วดีแล้ว
พอได้เต้นละวงนี่แม่นบ่
พอได้เต้นระวงเต้นนะ
เออเอาไผเด้ออย่าลืมเด้อ
เอาสารวันใบฮีหรือเปล่า
เอาตัวนี้แหละเราเรา
เตี่ยลงสารวันติ.
เรานัด